สีผมเนี่ยต้องดำสนิทคิ้วเหรอดุดุน้อยแม่ มันเหมาะสมถึงอ่าความสมดุล ความแข็งกร้าว สีของตาต้องเป็นสีน้ำตาล สีน้ำตาลเข้มเออ นวดแน่นอน และนวดก็ต้องสีดำสักมหาเสน่ห์ แต่มันไม่น่าดูเหมาะสมกับข้าสักเท่าไหร่ <laughs> โอ้โห นี่มึงคนเหรอ ฮะ ต้องสีผิวดำ <laughs> ต้องแข็งแรงกำยำดุดัน อ่ะสายชาตินักรบมันต้องรบมันต้องสู้ อ่ะไป ได้เวลาออกตรวจบ้านตรวจเมืองแล้วไปนะ โอ้ย ยุงมันเยอะมดมันก็กัด ให้เสื้อผ้าอะไรมาเนี่ยพื้นคันเออ สั่งขังกระแดกโอ้ยมดกัดเว้ย
น้องๆหนูๆต้องหัดแปรงฟันบ้างนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ไม่ได้แดกหรอก